คอยแล้วตบมือตบมือ ดึดดึงดึดดึงดึดดึง ดึดดึงดึดดึงดึดดึงหรือไม่ก็เอามือใส่ไหล่
เอวดีมากเลย
ดึดดึง ดึงร้องได้ไหมอ่ะปรบมือปรบมือเธอฉันเนาะปรบมือ มีแต่เสียงปรบมือใช้เสียงด้วยสิคะลูกไหนห้องไหนเสียงดังครูมีรางวัลให้หนึ่งสองสาม ปรบมือปรบมือเธอฉันเรามาพบกันแล้วตบมือตบมือ ปรบมือปรบมือเธอฉัน ปรบมือปรบมือเธอฉันเรามาพบกันแล้วตบมือตบมือ มอบความรักให้กัน มอบความรักให้กันสักหน่อยอย่ามัวนั่งคอยและปรบมือปรบมือ ดึดดึงดึด ดังๆดึดดึง ครูกล่าวว่าจะให้รางวัลใหญ่ แต่เสียงยังไม่ดังเอาดังกว่านี้ถ้าดังกว่านี้คุณครูให้รางวัลใหญ่ทันทีหนึ่งสองสาม ปรบมือให้กันสักหน่อย มอบความรักให้กันสักหน่อยอย่ามัวนั่งคอยปรบมือปรบมืออย่ามัวนั่งคอยปรบมือปรบมือเอ้าดึดดึงดึดดึงดึดดึง ดึดดึงดึดดึงดึดดึง ดึดดึงดึดดึงดึดดึง ดึดดึงดึดดึงดึดดึงเอ้าดึดดึงดึดดึงดึดดึงสลับดึดดึงดึดดึงดึดดึง ดึดดึงดึดดึงดึดดึงใกล้จะได้รางวัลแล้วอีกรอบเดียวถ้าห้องไหนเสียงดังฟังชัดรางวัลใหญ่ให้ทุกคนเกิดขึ้นทันทีสามสี่ปรบมือปรบมือเธอฉัน ปรบมือปรบมือเธอฉันเรามาพบกัน ปรบมือปรบมือ นี่ดังมากปรบมือปรบมือเธอฉันเรามาพบกันปรบมือปรบมือ มอบความรัก โอ้โห มอบความรัก อย่ามัวนั่งคอยและปรบมือปรบมือเอ้าเด็ดดึง เด็ดดึงเด็ดดึงเด็ดดึง เด็ดดึงเด็ดดึงเด็ดดึง เด็ดดึงเด็ดดึงเด็ดดึงเยี่ยมมากได้แล้วห้องที่จะได้รางวัลใหญ่จากแม่นางกร ห้องไหนเนี่ยป สี่ทับหนึ่งตั้งแถวนี้ห้องไหน ห้องสามอ่ะป สี่ทับหนึ่งยืนขึ้นรับรางวัล ปสามยืนขึ้นรับรางวัลทุกคนเลยตรงนี้นะอ่า ครูให้รับรางวัลใหญ่ ถ้าจะใหญ่จริงๆต้องทำไม ทำให้เสียงดังฟังชัดและทำด้วยดึดดึงอย่างนี้ด้วยนะสามสี่ อ่าแล้วปรบมือปรบมือปรบมือย่อด้วย ย่อทำสายอ่ะปรบมือปรบมือปรบมือ ปรบมือปรบมือเธอฉัน ปรบมือปรบมือเธอฉันเรามารักกันและปรบมือปรบมือ ปรบมือปรบมือเธอฉันนะร้องด้วยปรบมือปรบมือเธอฉันเรามารักกันและปรบมือปรบมือ มอบความรักให้กันสักหน่อย มอบความรักให้กันสักหน่อยอย่ามัวนั่งคอยปรบมือปรบมือดึงดึง เร็วเท้าสะเอวดึดดึงดึดดึงดึดดึง ดึดดึงดึดดึงดึดดึงไล่ดึดดึงดึดดึงดึดดึง ดึดดึงดึดดึงดึดดึงเอ้า ดึดดึงดึดดึงดึดดึงอ่านั่งลงปรบมือให้เพื่อนหน่อยค่ะลูก นี่คือรางวัล